สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark ในคลิปสั้นๆนะคะ คลิปนี้จะไม่ตัดต่อค่ะ พี่น้องจ๋าข้อมูลในมือถือเต็ม ตัดต่อไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ ตัดไปก็เซฟไม่ได้ค่ะ เลยจะใช้วิธีทำคลิปแบบไม่ตัดต่อไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ นี่ในกระทะนี้ก็คือ เผาพริกเผาเกลือ <laughs> ไม่ใช่จ้า ไม่ใช่เผาพริกเผาเกลือสาบแช่งเด้อ ทำแจ่วจ้ะแจ่ว เอ่อ แจ่วน้ำปลาร้า วันนี้อยากกินแจ่วน้ำปลาร้า เอ่อ ได้น้ำปลาร้าของคนนี้มานะคะ <laughs> สุดหล่อเสียงดีจากเมืองไทยค่ะ ก็นี่ในกระทะนี้มีพริกนะคะ พริกสายพันธุ์นี้พริกอะไรไม่รู้แต่เผ็ดแซ่บดีค่ะ น่าจะเป็นพริกคล้ายๆจากมาจากทางภาคบ้านเราอะ ภาคตะวันออกอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่น้องข้าวไม่รู้จักชื่อพันธุ์พริก ใครรู้จักก็เขียนบอกด้วยก็ดีนะคะ หอมกระเทียมค่ะ หอมก็หอมไทยไม่มีนะคะ เพราะซื้อหอมไทยมาปลูกจ้ะ อันนี้ก็เลยจะเอาเป็นหอมแดงหอมแขกค่ะ ซื้อหอมไทยมาสามแพ็คจะเอามาปลูกนะคะ กระเทียมก็เป็นกระเทียมแขกกระเทียมจีนค่ะ ใหญ่ๆนะคะ กระเทียมไทยเราก็เก็บไว้ปลูกต่อค่ะ ไม่ได้เอามาทำกินนะคะ แล้วก็มีมะเขือใส่ชอบมะเขือเทศค่ะ เป็นสายพันธุ์อะไรอะ ราชินีเนาะ เขาก็ไม่ได้มีรสเปรี้ยวหรอก เป็นซื้อมานะคะ มะเขือในสวนก็เหลืออีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้เอามาใส่นะคะ เอาไว้กินสดอร่อยค่ะ ก็นี่ค่ะ แล้วเห็นเป็นจุ่มจุ่มจุ่มนี่อะไรเนาะนี่เดาออกไหมคะ อุ๊บ ขอโทษ ขอโทษ <laughs> กล้องเลื่อนจะตก อันนี้คือเห็ดจ้า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานตากแห้ง ใส่คั่วไว้มีกี่ มันดำๆไปหมดแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว นี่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 ก็เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ นี่ นี่เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ นี่อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ตากแห้ง ก็เอามาคั่วแบบนี้ปนกันแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปตำนะคะ เมื่อวานไปร้านเอเชียมาค่ะ ไม่ใช่ร้านไทยเนาะ ชื่อร้านแม่โขง อยู่เมืองอ่อยบ่อ ก็ได้ผักอะไรมาเยอะแยะตะแปะเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างแพงขึ้นราคานะคะ เอ่อ มาจากเมืองไทยแหละของอะนะคะ ดู นี่ <laughs> อันนี้เราก็จะมาจิ้มแจ่วนี้กินไปกับ ขนมจีนไปบ้างแล้วซื้อมาสองแพ็คนะคะ ไม่ได้รีวิวให้ดูหรอกแต่ว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกัน เพราะทุกอย่างเอารีบมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ ไม่อยากให้มันเสียนะ ได้ผักแพรวมาหนึ่งมัดค่ะ ผักแพรวอันนี้ ผักแพรวก็จะไม่กินค่ะ จะไว้ปลูกนะคะ ตอนนี้เอาแช่น้ำไว้ ผักแพรวได้มาจากบ้านพี่เล็กก็แช่น้ำไว้นะ ออกรากเต็มไปหมดเลย สามต้นแล้วก็ตัดครึ่งนะ เป็นหกกิ่งนะคะ รากเต็มไปหมดเลย ผัก ผักแพรว ผักแพรวนี่ชอบกินกับลาบค่ะ ลาบสุโขทัยนะ ลาบทางเหนือ แบบลาบอันลาบ ลาบจีนเจียงใหม่เจ้านะคะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ผักบุ้งอะไรต่ออะไรนะคะ ชะอม เอ่อ มาไม่ใช่ชะอมสิ ใบเตย ชะอมลืมหยิบมาแน่ๆเลยอะ ลืมหยิบชะอมมาแน่ๆเลย เห็นอยู่ในตู้อยู่ แต่หยิบใบเตยกับหยิบใบย่านาง แล้วก็หยิบผักบุ้งจีนมานะคะ หยิบตะไคร้ หยิบ อ่า กระชายนะคะ คือว่า ร้านนี้เขาจะปิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาปิดสี่โมงครึ่ง ไม่เคยไปสักครั้งเลยนะคะ เพิ่งไปครั้งแรกนี่แหละ ปกติไปอีกร้านหนึ่ง ปรากฏวันที่เขาปิดสี่โมง ร้านนี้ปิดสี่โมงครึ่งนะคะ ไปแล้วก็ได้มะละกอมาลุงหนึ่งลูก มะละกอแขกดำนะคะ ลูกหนึ่งอะ ร้อยยี่สิบห้าโครนพี่น้องจ๋า อยู่เมืองไทยเนาะ พี่น้อง เอ่อ มีบ้านมีสวนมีที่ดินนะ ปลูกมะละกอส่งมาขายเมืองนอกหน่อยเร็ว ให้มันลดเหลือ สักลูกละห้าสิบโครนหน่อย ร้อยยี่สิบห้าโครนนี่ โอ้โห แต่เราก็ซื้อมากินนะ ไม่ได้กินบ่อยค่ะ ไปเมื่อไหร่เจอก็ค่อยซื้อมาหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอามาผสมเอาเนาะ ผสมใส่ผลไม้แอปเปิลบ้าง ใส่ แครอทบ้าง ใส่หัวโคราบี้บ้าง แล้วแต่จะใส่นะคะ ก็คือปรับประยุกต์ได้ หรือบางครั้งก็ไม่ซื้อหรอก เพราะว่ามันก็แพงเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ใช้แครอทเฉยๆ แตงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถั่วก็ไม่มีนะคะ เมื่อวานเนี่ย ก็เลยเป็นถั่วแขกค่ะ ได้ถั่วงอกมานะคะ ถั่วงอกพ่อเองก็ไม่สวยนะคะ ก็เลยแบบไปซื้อเข้ามาเลย ถุงครึ่งโลยี่สิบบาท เอ้ย ยี่สิบโครนค่ะ ก็ผัดไทยค่ะ เมื่อวานนี้ผัดไทยกุ้งนะคะ ได้ทั้งกุ้งปลาทู เล่าสู่กันฟังเด้อ ไม่ได้เห็นของอ่ะ เห็นแต่อยู่ในกระทะเนี่ยมีอะไรบ้าง เอ่อ กุ้งปลาทู ปลาทูก็ซื้อแบบแพ็คใหญ่แพ็คเล็กเนาะ ปลานิลแช่แข็งนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกแบบกระตอย เห็นพี่น้องคนไทยเมืองไทยนะคะ โอ้โห กินปลาหมึกยำกันแบบ อื้อหือ พูดแล้วก็น้ำลายไหล